โอเคก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีหมู่เพื่อนและลุงป้าน้าอากัน ทุกคู่ทุกคนสำหรับมื้อนี้มาพบข้อย bukh studio ตอนนี้เราอยู่กับ ไมเคิลเนาะ มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดหยังคือมื้อนี้เราจะมาเจาะลึกติดกระแสก็คือหว่างหลังๆ 4-5 มื้อนี้เนาะเรือยักษ์ขนสินค้าเนาะได้ติดอยู่กับคลองสุเอซของประเทศอียิปต์แม่นบ่วะซึ่งว่ามันเป็นผลเสียต่อการขนส่งระดับโลกเลยเนาะแต่ว่าตอนนี้ข้อยได้ถูกมอบหน้าที่เนาะ มายกเรือที่ติดอยู่คลองสุเอซออกเนาะเหตุการณ์นี้เนาะได้มี เรือที่แบบว่าเรือเป็นเรือลำน้อยเนาะติดอยู่ในนั้น หลายลำบ่แม่นอยู่ในดอกมัน ไปบ่ได้หั้นนะมันตันทางคลองสุเอซ มันเลยออกบ่ได้เนาะ ตอนนี้ เราก็เข้ามาอยู่ใน GTA V ตอนนี้กระแสก็โด่งดังเลยเนาะ ส่วนอาวุธหลักใน เกม GTA เนาะ จะยกสินค้าจะยกเรือตัวนี้ออกไปได้เนาะเราก็ต้องใช้ปืนนี้โอ้โหปืนยัง ยกบ่ได้เนาะความมันหนาแน่นเนาะเดี๋ยวเราจะใช้พวก ปืนระเบิด ปืนระเบิด อ้าวเชี่ยเรือระเบิดเลย ชิบหายละสินค้ากู สินค้าอยู่ในหั้นถูกพังเพไปเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะตอนนี้เราก็ติดดาวมาละ ใส่ RPG ออกไป เรือน้อยเขาจะไป ระเบิดไปแล้วเนาะ ยังอีกลำหนึ่งอยู่หั่นออกไปให้หมด ทำลายมัน ให้สิ้นซาก โอเคบัดนี้เราก็เอาเรือน้อยไปได้เนาะเพราะว่า ได้ทำการทำลายไปหมดละ เดี๋ยวเราจะเอาเรือข้ามไป เอาสินค้าของเราไปส่งเนาะ ตอนนี้ตำรวจก็นำค่อยมาละ เชี่ยเรือนี้คือเบาวะ มันสร้างต่างจากเรือ ลำทางหน้านี่เนาะมัน โคตรหนักเลย ใช้ปืนระเบิดไฟฟ้าก็ยังเอาบ่อยู่เนาะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนาะข้อย ตื่นขึ้นมา ข้อยก็ได้เห็นเนาะ โอ้โหเต็มโทรศัพท์กูเลยแบบมึงบ่คิดสิมีข่าวอันอื่นได้วะมีแต่ข่าวแบบเรือติดนี่วะ คือแบบเอาอยากเฮ็ดจิตใจสินะ ตอนนี้ข้อยก็จะต้องทำการเคลียร์กับตำรวจก่อนโดยใช้ RPG ของเราทำการเคลียร์ตำรวจเนาะ มันขัดขวางการ เฮ็ดภารกิจของเราในอ้าวสัตว์ลบลูกปืนกูได้ กูยิงบ่ถึงว่ะใกล้ๆนี่ อ๋อ RPG เขาบ่ยิงใส่โตเนาะเขาจะยิงใส่ดักลงพื้นให้มันระเบิดเนาะ ตายไป ໄປ ໄປ ເບິ່ງ ຂ້ອຍຊິຍິງໃສ່ໂຕນ ມັນເປັນຈັ່ງໃດວະ? ເหี้ย ມັນຫຼົບໄດ້ເນາະ. ຕາຍໄປ. ເອ ພວກ NPC ໃນ game ນີ້ມັນແປກໆ ແບບມັນຫຼົບລູກປືນ RPG ໄດ້ເນາະ. ດຽວຂ້ອຍຈະທຳການໃຊ້ເສັ້ນ ເພາະວ່າເສັ້ນຂ້ອຍໃຫຍ່ ຂ້ອຍຈະໃຫ້ເດັກຂ້ອຍເຄຍໃຫ້ ລົບດາວໃຫ້ລູກພີ່ແດ່. ສະວ່າໂຕລົບດາວ ເພເຢີເນາະ. ໂອເຄ ລົບດາວແນ່ ພຽງຕິກສອງຕິກເນາະ ເຮົາກະຖືກລົບດາວໄປລະ ເພາະວ່າເສັ້ນເຮົາມັນໃຫຍ່ເນາະ ຕຳຫຼວດບໍ່ກ້າເຮັດຫຍັງເນາະ. ເຫດການຄັ້ງນີ້ເນາະ ກະເຮັດໃຫ້ສິນຄ້າຈະໄປບໍ່ເຖິງປາຍທາງເນາະ ກໍເລີຍວ່າເປັນຜົນເສຍທາງດ້ານເສດຖະກິດການຄ້າໂລກເນາະ ເພາະວ່າຂາດລາຍໄດ້ເປັນຈຳນວນຫຼວງຫຼາຍເລີຍແຫຼະ ເພາະວ່າສິນຄ້າບໍ່ຮອດເດ້ ພໍ່ຄ້າແມ່ຄ້າຊາວຂາຍກະ ເຮີ້ຍ ປານໃດເຄື່ອງຊິມາວະ ຈົ່ມຊີ້ແຫຼະ ແລ້ວກະເຮັດໃຫ້ມີການຫຍຸ້ງຂີ້ເກີດຂຶ້ນ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍກໍເລີຍມາຊ່ວຍຊາວໂລກເນາະ ໃຫ້ເອົາເຮືອສົ້ນຕີນນີ້ອອກໄປ ແລ້ວກະນຳສິນຄ້າໄປສົ່ງ. ດຽວຂ້ອຍຈະຮ້ອງລົດມາກ່ອນ ໃຫ້ໃສ່ເດັກໆ ກັບເຮົາຈະໄປເລາະກ່ອນ. ເຮົາຈະໃຊ້ລົດນີ້ເລີຍ ຟອມູລາວັນ ທຳການຊິງເນາະ ໄປສຳຫຼວດເຫດການ ເພາະວ່າຕອນນີ້ຂ້ອຍກະໄດ້ຖືກມອບໜ້າທີ່ໃຫ້ເບິ່ງຄວາມຮຽບຮ້ອຍທາງດ້ານນ້ຳເນາະ. ຕອນນີ້ຮູ້ສຶກຄືວ່າສະຖານະການເຮືອຂອງເຮົາກະຈະເລີ່ມມີການໄປໄດ້ເນາະ ການສັນຈອນກະບໍ່ຕິດຂັດລະ ເພາະວ່າເຮືອນັ້ນກະໄດ້ຫາຍໄປແລ້ວຈາກເຮົາເນາະ. ຊິງເລີຍ ຫຼີກແນ່ສູ ສູບໍ່ຮູ້ວ່າສະຖານະການຕອນນີ້ບ້ານເມືອງສິນຄ້າບໍ່ເຂົ້າຫາພໍ່ຄ້າຊາວຂາຍ ຍ້ອນວ່າເຮືອຕິດ ເຮືອຕິດຫຼຸມ ເຮືອຕິດຫຼຸມ. ເຮຍ ລົດກູກະຕິດຄືກັນຕອນນີ້ນະ ລົດກູກະຕິດໂຕະຄືກັນ. ເອົາ ຕາຍແລ້ວ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເຮົາມີຕົວຊ່ວຍເນາະ ເຮົາມີຕົວຊ່ວຍ. ເອົາ ກູໄປຈັບແກັດມາສະແຕງ ນີ້ເລີຍ ນີ້ເລີຍ ປືນກູ ປີ້ນລົດກັບ ປີ້ນລົດກັບຄືນ. ເອີ ຂີ່ໄດ້ລະບາດນີ້ ປະ ຊິງເລີຍເຮົາ ສະຕາດຕິດ ຕິດ ປຶ້ມ ໄປຕໍ່. ຕຳຫຼວດ ໄອ້ສັດ ລົດຫາໂຄດບອບບາງ. ໄປ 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 ຕຳຄົນກະຕາຍວ່າລົດນີ້. ແຫກດ່ານຕຳຫຼວດ ເອົາ ສັດ ບໍ່ຕຳລົດເຂົາອີກ. ສະມັດຕະພາບລົດຄັນນີ້ກະຂີ່ຊິກແຊັກໄດ້ດີເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຕຳລົດເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ປານໃດ. ດຽວຂ້ອຍຈະເອົາລົດຄັນໃຫຍ່ໆມາເລີຍ ຄັນໃຫຍ່ໆຢູ່ໃສວະ?
มาหลังจากเราได้ไปตูดเรือออกแล้วเราก็จะมาตูดรถที่ติดขัดการสัญจรอยู่เนาะเราจะม้างมันถิ่มเลยสุมาติดแม่นอยู่เนี่ยวะ เอามันออกไป ออกไปเลย ลงไปลุ่มเลยเนาะ เราจะทำการเคลียร์ ตัวที่ว่าเฮ็ดให้การสัญจรติดขัดเนาะ ปักใดขัดขวาง ดึกถิ่มแม่นเลย ออกไปออกไป คนเขากำลังเฮ็ดเวียก รถตำรวจบ่รถตำรวจอ่ะ กวดทิมกวดทิม กวดทิมเลยเนาะ รถเฮาตักได้ทุกอย่าง เมื่อกี้กูคือบอกรถคันนี้ไปตักเหือวะ เอ๊ ออกไป ยกทิมเลย รถบรรทุกกับบ่เว้นเนาะยกได้หมด ไอ้ยกได้หมดยกได้หมด ลงไป ลงไป ไปอยู่รุมพุ่นมึงน่ะ แม่นไผมันยิงกูอยู่ซะวะ ลูกปืนมันหลายอีหลีวะ กวดทิม ติดขัดการสัญจร มันบ่ดี คนอื่นเขาจะไปเวียกกะ ใช้เส้นทางจะลำบากเนาะ ป่าตอนนี้เราก็ต้องเปลี่ยนโลเคชั่นกันแล้วเพราะว่า เส้นทางนี้เราก็ได้เคลียร์เป็นอันที่เรียบร้อยเนาะ รถคันนี้รู้สึกคือว่าช้าไปเดี๋ยวค่อยจะซอกรถที่แบบไวๆกว่านี้ได้ปะ เอาแบบไวๆเลย หลีก หลีกไปรถแฮงจะไป ไปแล้ว รถหรือเศรษฐีวะ อู้รถนี้ต่ำคักเนาะแบบตามทีมสบายเลย ฟงขึ้นฟ้าเลยไอ้หมอ ไปเลย ขึ้นฟ้าเลย ตามทิมเอา คันนี้มันคือบ่ทะลุไปได้วะ ออกไป รถหุ้มเกาะจะไป หลีกให้หมด หลีกให้หมด เดี๋ยวค่อยจะทำการเพิ่มดาวเนาะให้แบบตำรวจหลายๆเนาะเอาแบบมีรถถังมาด้วยนะ แต่ว่ารถถังคือสิบ่มีดอกอยู่ GTA 5นี่ หน่วยดับเพลิงจะไปไสวะ มีหน้าที่หวะ เดี๋ยวจะเสกดาวขึ้นมาอีก เอาให้แบบ ฟูๆเลยดาวเฮา เอาแบบฟูเลย ป่ะ มอบบัดนี้นะเฮา ลอยขึ้นฟ้าเชี่ยรถบินเลย โอ้รถนี้แฮงไปเนาะ อยู่ในออนไลน์เดี๋ยวบางทีค่อยจะซื้อมาขี่ลิ้นเอาไว้ป่วนแบบ ป่วนเพลเยอร์ทั้งหลายเนาะ ขึ้นฟ้าไป เชี่ยรถส้นตีนเหี้ยนั่นคือเป็นสิวะ เดี๋ยวๆลองเสกมาอีกดูรถออฟโรดนี่มันจั่งใดวะคือว่าขี่คักแท้ มา ออฟโรด เอ้ย มันมีสองคันที่แบบคือกัน บ่มีตัวส่วนที่ต่างเลยเนาะ มันคือกันทุกอย่างเลย ป่ะ เฮาขี่รถคันนี้แหละ รู้สึกคือว่ามันแฮงแล้ว บ่จำเป็นต้องเปลี่ยน หน่วยชุดดำ หน่วยปราบปราม ตั้งด่านบ่ มึงนักตั้งด่านบ่ บ่ฮู้ซะแล้วว่ากูแม่นไผ เหี้ย รถนี่มียางแตกนำวะ รถยางแตกแล้วจะขี่จั่งใดบัดนี้ ถอย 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 ยางรถกูแตก โอเค สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ได้จบลงแล้ว ถ้าหากคิดว่ามันม่วนเนาะ ก็อย่าลืมไปกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ สำหรับมื้อนี้ข้อยขอตัวบ๊ายบาย.